กล้องติดรถยนต์ในท้องตลาดนะครับ ลูกค้าถามหากล้องประเภทกล้องแคปซูลนะครับว่า มีกล้องแคปซูลไหมอยากติดในจุดที่เราไม่อยากให้มันบังทัศนวิสัยบางคนบอกว่า อยากให้มันเป็นกล้องที่ซ่อนอยู่หลังกระจกเราก็พยายามหาว่ามันมี เจ้าไหนบ้างที่ยังมีกล้องแคปซูลอยู่ ก็ปรากฏว่าตัว AZDOME นะครับ เขาพัฒนาตัวกล้องตัวนี้ชื่อโค้ดว่า AZDOME รุ่น M300 นะครับรุ่นนี้เป็นกล้องทรงแคปซูลหน้าตาเดียวกับ BN03 นะครับด้านหน้าเป็นแคปซูลด้านหลังก็เป็นแคปซูลเช่นเดียวกันกล้องหน้าให้ความละเอียดแบบ 4K นะครับส่วนกล้องหลังให้ความละเอียดแบบ Full HD แล้วที่สำคัญเวลาเราดูในแอปเนี่ยเราสามารถ ดูแบบ Picture in Picture ได้ Picture in Picture คืออะไร Picture in Picture คือเราสามารถดูกล้องหน้าและกล้องหลังที่มันซ้อนกันอยู่ในจอเดียวกันได้ด้วยนะครับแทนที่เราจะต้องกดสลับไปสลับมาเพื่อเช็คมุมมองของกล้องแคปซูล ตอนนี้เราไม่ต้องแล้วเรากดทีเดียวเลยว่าเราต้องการเห็นกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกัน เพื่อที่จะเช็คมุมมองพร้อมกันว่ามุมมองที่เราติดตั้งเนี่ย โอเคไหมและมันบันทึกเหตุการณ์ได้ตรงกับที่เราต้องการไหม นะครับมุมมองเป็นยังไงเป็นแบบนี้เลยนี่แคปไว้ให้ดูแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงของกล้องตัวนี้กัน โม้มาหลายทางละเดี๋ยวไปแกะกันเลยดีกว่าไปกัน มาแล้วตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกล้องตัวนี้กัน ว่าเป็นยังไงก่อนอื่นเลยมา unbox กันก่อนว่า AZDOME ให้อะไรมาบ้างสำหรับตัวกล้อง 4K แคปซูลตัวนี้แคปซูลในตำนานกลับมาแล้ว คลิปนี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวกล้อง AZDOME นะครับรุ่น M300 ตัวนี้เป็นกล้องทรงแคปซูลแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวกล้องหน้าหลังนะครับของ AZDOME M300 กล้องทรงแคปซูล หน้าหลัง กล้องหน้าให้ความละเอียดแบบ 4K กล้องหลังเป็นแบบ Full HD มาเปิดดูข้างในกัน เปิดออกมานะครับทาง AZDOME ให้อะไรมาบ้าง ผมเปิดออกมาแล้วนะครับตัวนี้จะเห็นตัวกล้องหน้าเลยกล้องหน้าวางอยู่ตรงนี้นะครับหยิบกล้องหน้าออกมา ครับนี่ เขาใส่ซองมาโอเคเลยนะครับ เปิดออกมา นี่ตัวกล้อง นะครับนี่ ตัวกล้องแบบนี้นะครับมี 3M ติดมาให้แล้ว นี่เป็นกล้องแคปซูลนะครับ ระบุชัดเจนนะครับว่าเป็น Ultra HD ก็คือกล้องแบบ 4K พอร์ตการเชื่อมต่อก็จะมีช่องต่อไฟแบบ Micro USB นะครับแล้วก็มีช่องต่อกล้องหลัง แล้วก็ช่องเสียบ Memory Card นะครับนี่ตัวนี้ช่องเสียบ Memory Card แล้วก็ปุ่มกดปิดเปิด Wi-Fi นะครับตัวฐานเราสามารถสไลด์ออกได้ นี่ เวลาที่เราติดกับกระจกแล้วเราบอกว่าเรา อยากจะมีการ maintenance กล้องเราก็สไลด์กล้องออกนะครับออกจากฐานได้ตัวแป้นก็ให้ติดเอาไว้ ครับเดี๋ยวผมใส่เหมือนเดิม นี่กล้องตัวนี้คือกล้อง AZDOME รุ่น M300 นะครับอุปกรณ์มาตรฐานในกล่องนะครับก็จะมีมาให้ อันที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ สายชาร์จ เดี๋ยวดูสายชาร์จนะครับ นี่สายชาร์จ เป็นแบบ Micro USB นะครับที่ผมบอก นะครับเป็น Micro USB เป็นหัวแบบหัวชาร์จมาเลยนะครับไม่ใช่เป็นตัวแบบ USB นะ เป็นหัวชาร์จแบบปกติเลยนี่ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟ USB มาให้แต่ไม่ค่อยแนะนำให้มาจิ้มต่อหรอกเพราะว่ามันทำให้กระแสของตัวหัวชาร์จเนี่ยน้อยลงนะครับกล้องตัวนี้ยังแถม memory ให้ด้วยนะครับ memory เป็น memory AZDOME นะครับ64 กิก ตัวนี้ คู่มือมีมาให้นะครับ ตัวแผ่นใสนะครับ แผ่นใสเหมือนตอนสมัย BN03 นะครับก็มีมาให้2แผ่น ตัวล็อกสายนะครับกับตัว ก้านพลาสติกจัดสายมีมาให้ครบดูตัวกล้องหลังกันกล้องหลังอยู่ในถุงแบบนี้นะครับ กล้องหลังเป็นกล้องหลังทรงแคปซูลนะครับระบุชัดเจนว่าเป็น 1080p นะครับหรือ Full HD ตัวนี้ นะครับ กล้องหลังจะหน้าตาเหมือนกับตัว M580 2 Channel กล้องหลังจะเป็นกล้องตัวเดียวกัน นะครับกล้องทรงแคปซูล Full HD นะครับสามารถหมุนขึ้นหมุนลงได้นี่ ตัวนี้ให้แป้นสำรองมาด้วยนะ ให้แป้นยึดสำรองมาอันหนึ่ง 3M กล้องหลังสำรองอันหนึ่งนะครับ สายกล้องหลังนี่สายกล้องหลังเป็นแบบแจ็คนะครับนี่ เป็นแบบแจ็คแบบนี้ ตัวนี้เวลาเสียบต้องเสียบให้แน่นนะครับกล้องหลังนะส่วนใหญ่ทุกคนเสียบไม่ถึงข้อสุดท้ายแล้วก็บอกว่ากล้องหลังไม่ติดตัวนี้เสียบให้แน่นนะครับ กล้องหลังก็ยาวประมาณ6เมตรนะครับ สายกล้องหน้า สายกล้องหลังนะครับ ยาวประมาณ 6 เมตร สายกล้องหน้าก็ประมาณ 3 เมตรนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งาน สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ ตัวกล้องหน้าตาเป็นแบบแคปซูลแบบนี้ นี่เป็นแท่งนะครับ ซึ่งกล้องแบบนี้แหละเป็นกล้องที่ลูกค้าหลายๆคนชอบนะครับ เพราะว่ากล้องมันสามารถ ติดซ่อนอยู่ด้านหลังกระจกได้ง่ายนะครับ และรูปทรงมัน ทันสมัยนะครับ นี่เป็นทรงซ่อนหรือบางคนเฮ้ยอย่างเงี้ยทรงอย่างเงี้ย work เพราะว่ามันแนบอยู่ด้านหลังกระจกนะครับ ติดแล้วมันดูเนียนมันดูไม่ออกว่ารถเรามีกล้องติดรถยนต์อยู่นะครับ แต่จะบอกเลย ใครติดกล้องติดรถยนต์นะครับ แล้วคิดว่าเฮ้ยเราจะติดกล้องแบบซ่อน ไม่อยากให้คนอื่นรู้ อันนั้นอะไม่ work ติดกล้องติดรถยนต์แล้วต้องให้คนอื่นรู้เลย บอก พอเดินผ่านรถเราปุ๊บเห็นเลยว่าเฮ้ยรถคันนี้ติดกล้องติดรถยนต์อยู่นะครับดังนั้นเมื่อเขาเห็นกล้องนะครับ หรือเมื่อใครสังเกตว่ารถเรามีกล้องเนี่ย เขาจะพยายามระวังเรา เขาจะพยายามไม่ยุ่งกับรถเรา หรือเขาจะพยายาม ไม่เข้ามาใกล้นะครับ เนื่องจาก เขาห่วงว่าเวลาที่มีปัญหาต่างๆ กล้องเราจะบันทึกเอาไว้ นะครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ การบันทึกจากกล้องแบบ 4K มันให้ภาพที่ชัดเจนแค่ไหน ไปดู ภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นภาพจากกล้องติดรถยนต์ AZDOME รุ่น M300S นะครับ เราจะเรียกว่า M300S หรือผมอาจจะเรียกว่า M300 ในคลิปก็ได้นะครับ กล้องหน้าให้ความละเอียดแบบ 4K นะครับ กล้องหลังให้ความละเอียดแบบ Full HD ภาพจริงนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้มีการปรับเพิ่มแสงใดๆทั้งสิ้น ทดลองในวันที่ฝนกำลังตกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ให้ลูกค้าสามารถเห็นภาพได้ว่าภาพที่ออกจากกล้องแบบนี้ คุณภาพเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูรายละเอียดกันก่อน แล้วค่อยมาดูภาพที่เหลือกัน กลับมานะครับ ตัว กล้องติดรถยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นที่เขาพัฒนาขึ้นมาจากตัว BN03 ที่เป็นกล้อง 2K นะครับ ตัวนี้อัดฟังก์ชันเพิ่มเข้าไปเป็นกล้อง 4K แล้วก็เวลาที่เราดูในแอปเนี่ย เราสามารถดูแบบ Picture in Picture ได้ คือเราดูพร้อมกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังได้ด้วย นะครับ เมื่อเราสั่งตัว AZDOME M300 มาแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรา สะดวกขึ้นก็คือ เดี๋ยวนี้เขามี memory มาให้ด้วยเนอะ memory 64 กิกนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเมมแบบ ไม่ได้มีแบรนด์ เป็นแบรนด์ที่ขายเมมโดยเฉพาะนะครับเป็นแบรนด์ของกล้องติดรถยนต์เองแต่ว่า มันก็สามารถใช้งานได้เบื้องต้นนะครับต่อมาเราอยากจะอัปเกรดให้ memory ดีขึ้น เราก็ไปเลือกใช้ memory ที่เป็น เจ้า memory ชั้นนำในท้องตลาดนะครับที่มี memory speed ต่างๆไว้รองรับนะครับผมแนะนำเลยว่า เราใช้กล้องแบบ 4K แล้วเนี่ยเราควรใช้ memory ที่มันเป็นมาตรฐาน U3 นะครับคือมันรองรับการอ่านเขียนได้เร็วขึ้นหรือเราจะไปใช้แบบ High Endurance ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ AZDOME รุ่น M300 นะครับตัวนี้เวลาสั่งให้ถูกอยากได้กล้องแคปซูลหน้าหลัง AZDOME M300 ที่เป็นกล้อง Duo คือกล้องมี2ตัวกล้องหน้าตัวหนึ่งกล้องหลังตัวหนึ่งนะครับกล้องหลังก็เป็นทรงแคปซูลเหมือนกันนี่ แต่ไซส์ต่างกันนะเพราะกล้องหน้าเขามีระบบควบคุมนะครับกล้องหลังนี่ตัวนี้เป็นกล้องเสริมนะครับส่งข้อมูลไปที่กล้องหน้า memory เสียบอยู่ในกล้องหน้านะครับ ส่งข้อมูลไปกล้องหลังความละเอียดแบบ Full HD กล้องหน้าความละเอียดแบบ 4K นะครับ ทำไมผมถึงไม่รีวิวเหมือนชาวบ้านเขาเพราะว่า เราต้องการให้ลูกค้ารู้ว่า ตัวกล้องที่เราสั่งตัวกล้องที่เราดูหรือตัวกล้องที่เราจะใช้เนี่ย มีฟังก์ชันอะไรที่ เหมาะสำหรับการใช้งานจริงๆบ้างนะครับแต่ไม่บอกว่าโอ้ยตัวนี้ค่าแสงเท่านั้นเท่านี้เวลาออก อันนั้นอะไปอ่านเอาในคู่มือนะครับในคู่มือมีสเปคให้ไม่ต้องให้พวกที่รีวิวมาบอกหรอกว่ามันทำยังไงได้บ้างนะครับ ตัวกล้องนะครับตัวนี้ยังให้แผ่นใสสำหรับรองการติดตั้งมา2แผ่น นะครับนี่ จะสังเกตได้ว่าแผ่นมันใหญ่นะครับกล้องหน้าเราอาจจะใช้แผ่นใหญ่เลยเพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะกระจกเอาไว้นะครับเพราะว่าตัวกล้องมันค่อนข้างมีน้ำหนัก ส่วนกล้องหลังเราบอกว่าเรากล้องมันเล็กนิดเดียวเราอยากจะใช้ครึ่งหนึ่งก็ตัดครึ่งได้นะครับตัวนี้ แผ่นใสรองสำหรับการ ติดกล้องกับกระจกนะครับทีนี้มาดูสายชาร์จกันบ้าง กล้องติดรถยนต์ตัวนี้นะครับยังเป็นโมเดลเดิมนะครับใช้สายชาร์จแบบ Micro USB แล้วก็เป็นสายแบบเสียบช่องจุดบุหรี่แบบนี้ นี่เป็นปลั๊กตัวผู้แบบนี้ นะครับด้านหลังมี USB Type A ให้1ช่องนะครับแต่ถ้าถามผมแนะนำว่าเรา ใช้เสียบเฉพาะกล้องอย่างเดียวพอสายกล้องหน้าความยาว 3 เมตรนะครับ กล้องหลังยาว 6 เมตร กล้องหลังยาวเพียงพอนะครับตัวนี้ผมเคยเดินตัว เอาผาดนะครับเดินสบายๆนะครับสายเหลือ แต่ถ้าเกิดไปเดินพวกกลุ่มของคอมพิวเตอร์ อาจจะต้องพลิกแพลงนิดนึงนะครับเพราะว่ารถตู้สายมันใช้เยอะกว่าแน่นอนนะครับใครบอกว่าเดินได้ บอกเลยว่า เดินแล้วไม่พอนะครับรับรอง อุปกรณ์อื่นนะครับก็มีมาให้ ก็จะเป็นพวกกิ๊บล็อกต่างๆแล้วก็ การจัดสายเท่านี้นะครับอุปกรณ์มาตรฐานของเจ้า AZDOME รุ่น M300 นะครับ ก็มีมาให้ตามด้านหน้านี้ ตามที่ผมบอกไปว่า อุปกรณ์ต่างๆ มีอะไรมาบ้างนะครับ กล้องสายกล้องหน้าประมาณ 3 เมตร สายกล้องหลังประมาณ 6 เมตรนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ มีมาพร้อม memory มีมาพร้อมเลย เรียกได้ว่าสั่งกล้อง AZDOME M300 ตัวที่เป็น Duo เนี่ย ติดได้สบายๆเลย ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับ memory เปลี่ยนทีหลังถ้ามันเสียนะครับ ติดกล้องยุคนี้แล้วเลิกถามแล้วว่าเราจะติดกล้องหน้าอย่างเดียว มีกล้องหลังมาแล้ว ศูนย์ให้กล้องหลังมาแล้ว กล้องหลังที่รถมีในปัจจุบันนะครับ เป็นกล้องถอยหลัง นะครับ กล้องหน้าหลังที่ทางบริษัทหรือผู้ผลิตกล้องติดรถยนต์ที่เป็นแบรนด์กล้องติดรถยนต์ เขาขายคือกล้องบันทึกนะครับ กล้องที่แถมมากับรถยนต์คือกล้องช่วยขับทำให้เราถอยหลังสะดวกขึ้น แต่ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ เป็นเครื่องบันทึกหรือเป็น dashcam เป็น DVR ที่อยู่ในรถนะครับ ตัวนี้ คลิปนี้นะครับผมจะบอกจุดเด่นของกล้องติดรถยนต์ตัว AZDOME M300 กันนะครับว่าเจ้ากล้อง AZDOME M300 กล้องแคปซูล 4K เนี่ยที่มันมีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ย ฟังก์ชันเด่นๆคืออะไร เอาแบบสิ่งที่เราควรรู้นะครับ ข้อที่ 1 กล้องหน้าเป็นความละเอียดแบบ 4K ใส่ memory นะครับ มี memory แถมให้ 64 เราบอกอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้เท่าไหร่ ก็รองรับตั้งแต่ 32 ถึง 256 กิกนะครับสำหรับตัวกล้อง AZDOME M300 ควรใช้ Memory U3 นะครับ ตัวกล้องไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ กล้องใช้ super capacitor ซึ่งมันเป็นตัวเก็บประจุที่จ่ายไฟแทนแบตเตอรี่ และมันทนความร้อนไม่ต้องกลัวระเบิดนะครับ เหมาะสำหรับประเทศไทยแน่นอนตัวนี้นะครับ ข้อต่อมาตัวกล้องมีแอปพลิเคชันรองรับ Wi-Fi Direct เราสามารถลงแอปในโทรศัพท์แล้วเราสามารถเชื่อมกล้องได้ทันที โดยที่ไม่ต้องถอด memory ออกมานะครับ ตัวกล้องส่งสัญญาณ Wi-Fi 5G ให้โทรศัพท์ เราเชื่อมต่อ ทำไมถึงเลือกใช้ตัว Wi-Fi 5G ไม่ได้เลือกใช้ตัว 2.4 นะครับ Wi-Fi 5G เนี่ย มันสามารถส่งถ่ายข้อมูลได้เร็วมากขึ้นนะครับ กล้องเป็น 4K แล้ว ส่งผ่านตัว Wi-Fi 5G มือถือเราจะดึงไฟล์ได้เร็วขึ้น นะครับ แล้วก็มันเกิดการรบกวนได้น้อยลงด้วย เพราะว่าคลื่นรีโมทต่างๆ ส่วนใหญ่ เป็นแบบ 2.4 ทั้งนั้นนะครับ มันกวนกันเต็มไปหมด ตัวนี้ 5G นะครับ ยกเว้นในรถลูกค้ามีกลุ่มของ Android Auto หรือกล่อง Android Box ที่ใช้ Wi-Fi เหมือนกัน มันจะดึง Wi-Fi จากมือถือ ก่อนนะครับ เราก็แค่ปรับ Wi-Fi มาให้มันมาเชื่อมกล้อง แล้วเราก็สามารถเชื่อมกล้องได้เหมือนเดิม นะครับ ฟังก์ชันเด่นๆ มีอะไรอีก ก็มีเรื่องของ G Sensor นะครับ ระบบล็อกไฟอัตโนมัติ เวลามีการกระแทกการชน กล้องก็จะเก็บไฟให้อัตโนมัติ รองรับระบบบันทึกตอนจอด ตัวนี้รองรับระบบบันทึกตอนจอด 24 ชั่วโมงนะ แต่ต้องสั่งซื้อออปชันเสริมนะครับ ก็จะเป็นพวกกลุ่มของสาย Hardwire Kit ไม่ว่าจะเป็นสาย Hardwire Kit หรือจะเป็นปลั๊ก OBD นะครับ ปลั๊ก OBD เนี่ย มันจะช่วยในการติดตั้งนะครับ ให้เราไม่ต้องไปยุ่งกับ fuse box หรือใครบอกว่าเฮ้ยฉันใช้ fuse box ได้ใช้ fuse box ดีกว่านะครับ fuse box จะให้การตัดไฟตัดเข้าสู่โหมดบันทึกจอดได้แม่นกว่านะครับ ส่วนรถที่มีข้อจำกัดในด้านของการต่อ fuse box ให้ใช้ปลั๊ก OBD นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเวลาที่เราสั่งกล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่ๆพวกนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้อุปกรณ์เสริมต้องแจ้งด้วยนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เสริมไม่ได้รวมอยู่ในอุปกรณ์มาตรฐานในกล่องนะ ต้องสั่งเพิ่มนะครับ ฟังก์ชันเด่นๆ ฟังไปจนครบแล้วนะครับ เรื่องของการปรับค่าแสง การปรับแสงเวลาที่รถเข้าไปในที่มืดเนี่ย กล้องพวกนี้มันปรับแสงออโต้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่ถามว่า Memory 64 บันทึกได้กี่วันนะครับ กล้องติดรถยนต์บันทึกเป็นชั่วโมง เพราะมันใช้ การบันทึกแบบคุณภาพสูงนะครับ ไฟล์ใหญ่มากนะครับ เวลามันบันทึกเฟรมละเอียด ดังนั้นกล้องติดรถยนต์จะบันทึกเป็นชั่วโมง 64 กิกก็คิดง่ายๆเลยว่า ตัวนี้เป็นกล้อง 4K หน้า 2K หลังนะครับ ก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงมันก็จะวนนะครับ นับตอนเฉพาะที่รถทำงานอย่างเดียว นะครับ รถรุ่นใหม่ๆ บางยี่ห้อ หรือรถยุโรปบางยี่ห้อ เขาจะมีการหน่วงไฟตอนที่เราดับเครื่องเรียบร้อยแล้ว ยกตัวอย่างเช่น BMW นะครับ Volvo พวกนี้ เวลาที่เราดับเครื่องรถไปแล้วเนี่ย กล้องยังทำงานอยู่ในโหมดขับขี่อยู่ นะครับ ประมาณ 10 นาที พอระบบรถตัดกล้องก็จะปิดระบบ นะครับ ยกเว้นใครที่ใช้สาย Hardwire Kit หรือสายบันทึกตอนจอดเนี่ย พอเราดับเครื่องไปแล้ว 10 นาทีมันถึงจะเข้าโหมดจอดรถนะครับ ใน 10 นาทีแรกมันยัง ทำงานในโหมด Driving หรือโหมดขับรถอยู่นะครับ นี่ฝากไว้สำหรับกล้อง AZDOME กล้องแคปซูลในตำนาน